FTM คืออะไร ชายข้ามเพศคือคนป่วยหรือเปล่า การรักษาด้วยการเทคฮอร์โมน ฮอร์โมน Testosterone คืออะไร ทำไมถึงต้องเทคฮอร์โมน ความเสี่ยงแล้วก็ผลข้างเคียง คลิปนี้มีคำตอบ คนที่กำลังจะเทคฮอร์โมนดูเถอะนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Chom chatus นะครับ ผมชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ แต่ก็จะมาเป็นทางการนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของการเทคฮอร์โมน Testosterone นั่นเองนะครับสำหรับคนนะครับที่กำลังจะตัดสินใจเทคฮอร์โมนนะครับหรือว่าคนที่กำลังเทคฮอร์โมนอยู่ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ดูกันให้จบนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาดูกันสำหรับข้อแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่า FTM นะครับ โดย FTM เนี่ยก็ย่อมาจาก Female to Male นะครับ โดยทางการแพทย์นะครับ ก็จะมีการใช้คำว่า Female to Male Gender Dysphoria นะครับ โดยเราไปดูกันที่คำว่า dysphoria นะครับคำว่า dysphoria แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลว่าภาวะความไม่พอใจในเพศของตัวเองนะครับ หรือว่าเรียกย่อๆว่า จี ดี นะครับ ซึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่า Female to Male Gender Dysphoria นะครับ ก็เลยจะหมายถึงผู้ป่วยหญิงนะครับที่มีความทุกข์จากที่เพศสภาพของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเป็นผู้ชายนั่นเอง ซึ่งทางการดูแลของผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการวินิจฉัย แล้วก็การดูแลสภาพจิตใจโดยจิตแพทย์นะครับ ซึ่งก็จะรวมไปถึงการใช้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ และก็การผ่าตัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดหน้าอก ผ่าตัดมดลูกรังไข่ แล้วก็ไปจนถึงการผ่าตัดแปลงเพศนะครับ แล้วก็ข้อ สอง ทำไมถึงต้องเทคฮอร์โมน Testosterone นะครับ แล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยมันสำคัญกับเรายังไง การให้ฮอร์โมนเพศชายสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ถือว่ามีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายวิภาคนะครับ แล้วก็รวมไปถึงจิตใจของผู้ป่วยนะครับ ก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนเพศสภาพของเรานะครับ ให้ตรงกับจิตใจเรานั่นเอง แล้วก็มีส่วนสำคัญต่อการดำรงชีวิตในสถานะเพศใหม่ของผู้ป่วยนะครับ ช่วยให้มีคุณภาพชีวิตเนี่ยที่ดีขึ้น มีสภาพทางจิตใจที่ดีขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกเป็นเพศใหม่มากขึ้นนะครับ โดยหลังจากที่เราได้รับการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ประเมินสภาพทางจิตใจโดยจิตแพทย์แล้วเนี่ย หากวินิจฉัยว่าเป็นภาวะ Female to Male Gender Dysphoria นะครับ ผู้ป่วยเนี่ยก็ควรที่จะได้รับความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการให้ฮอร์โมนทดแทน ความจำเป็น ข้อดี ข้อเสีย ตลอดจนแนวทางการให้ฮอร์โมนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผู้ป่วยที่ต้องการจะแปลงเพศจะต้องได้รับฮอร์โมนอย่างต่อเนื่อง หลังการผ่าตัดเนี่ยไปตลอดชีวิตเลยนะครับ หรือว่าอายุ หกสิบ โดยผู้ป่วยเนี่ยที่จะต้องการผ่าตัดแปลงเพศนะครับ จะต้องผ่านขั้นตอนในการผ่าตัดมดลูกรังไข่นะครับ โดยการผ่าตัดมดลูกรังไข่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการได้รับฮอร์โมนทดแทนนะครับ เป็นระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปี สำหรับข้อ สาม นะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถได้รับฮอร์โมนทดแทนได้ ทางการแพทย์เนี่ยก็ได้ระบุมานะครับสำหรับบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ควรจะได้รับฮอร์โมน Testosterone ก็จะได้แก่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ โรคตับ แล้วก็เบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้ แล้วก็รวมไปถึงโรคทางจิตเวชด้วยนะครับ โดยทางการแพทย์เนี่ยก็ได้ระบุมานะครับว่าไม่ควรที่จะใช้ฮอร์โมน Testosterone นะครับ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ผู้ที่แพ้ฮอร์โมน Testosterone นั่นเองครับ ซึ่งผมก็มองว่าสุขภาพเนี่ยเป็นปัจจัยแรกเลยนะครับที่สำคัญมากๆต่อการเทคฮอร์โมนนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยมีปัจจัยอื่นๆที่พร้อมแล้วนะครับ แต่มาติดที่สุขภาพเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะได้รับฮอร์โมนได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้รับการวินิจฉัยนะครับว่าหากเราเนี่ยเป็น Female to Male gender dysphoria นะครับเราก็มาดูกันว่าแนวทางการรักษาเนี่ยจะเป็นยังไง โดยก่อนการเริ่มใช้ฮอร์โมนนะครับผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมีการตรวจร่างกายนะครับในทุกๆระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันโลหิต ก็จะมีการชั่งน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ในรายที่เคยมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดนะครับก็จะต้องได้รับการตรวจภายใน แล้วก็ตรวจแปปสเมียร์ในห้องปฏิบัติการนะครับ โดยแปปสเมียร์เนี่ยก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ โดยก็จะมีการวินิจฉัยในเรื่องของสภาพเม็ดเลือด ระดับน้ำตาล ระดับไขมัน แล้วก็การทำงานของตับแล้วก็ไตนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีประจำเดือนเนี่ยเอ่อมาแบบว่าไม่ได้มาเป็นปกตินะครับ แล้วก็ขาดหายเรื้อรัง ก็ควรจะได้รับการตรวจ Ultrasound Pelvic Organ นะครับ หรือว่าเป็นการตรวจอวัยวะอุ้งเชิงกรานของสตรีนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ บุคคลที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ควรที่จะตรวจแมมโมแกรมนะครับ หรือว่าการเอ็กซเรย์เต้านมนะครับ ก็เห็นกันว่าก่อนที่เราจะได้รับฮอร์โมนนะครับ เราก็จะต้องผ่านการตรวจในระบบหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจแล้วก็ make sure จริง ๆ เลยว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับฮอร์โมนทดแทนได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการเทคฮอร์โมนโดยการได้อยู่ในการดูแลของทางการแพทย์นะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ แล้วก็หลังจากเราได้รับการวินิจฉัยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารูปแบบของฮอร์โมนต่างๆ ที่เราจะได้รับเนี่ยจะมีแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็มาดูกันที่ข้อ ห้า เลยครับ สำหรับข้อนี้นะครับผมก็จะพูดในเรื่องของรูปแบบของ Testosterone ทั้งหมดนะครับที่จะถูกใช้ในผู้ป่วยนะครับโดยทางการแพทย์เนี่ยก็ถูกแบ่งออกเป็น สี่ แบบนะครับโดยแบบแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น Testosterone ที่ฉีดเข้ากล้ามเนี่ยทุกๆ สองถึงสี่ weeks นะครับโดยรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างนิยมมากๆนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของที่เราเนี่ยจะต้องมา take ค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะครับสำหรับรูปแบบที่สองนะครับการฉีดเข้ากล้ามทุก สาม เดือนนะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยสำหรับข้อดีนะครับคือนานๆทีเนี่ยเราก็ค่อยไป take ได้เลยเป็นระยะเวลา สาม เดือนเราก็ค่อยไปทีนึงเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับหรือว่างานยุ่งก็สามารถที่จะใช้ในวิธีนี้ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายก็จะเป็น Testosterone เจลนะครับหรือว่าชนิดทาภายนอกนะครับโดยแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคนพิจารณานะครับในผู้ป่วยแต่ละรายนะครับว่าควรจะได้รับฮอร์โมนรูปแบบไหนนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยรายนั้นนะครับ สำหรับข้อที่หกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ชมเจอบ่อยมากๆนะครับ หากเราเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่ไม่สามารถจะเทคฮอร์โมนได้ต่อนะครับ หากเลิกเทคฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทางการแพทย์ก็เลยได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยนะครับ หากได้รับการเทคฮอร์โมนโดยแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ โดยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบ irreversible นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักในคำว่า permanent หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรก็จะได้แก่เสียงทุ้มใหญ่ขึ้น clitoris ใหญ่ขึ้น ไขมันตามร่างกายบางส่วนลดลง เช่นสะโพก ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยทางการแพทย์ก็ได้พูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ reversible นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบ temporary นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบชั่วคราวเท่านั้น หรือว่าไม่ถาวรนะครับ โดยเมื่อเราหยุดการเทคฮอร์โมน Testosterone ไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ได้แก่ประจำเดือนขาด มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น มีขนดกขึ้นบริเวณใบหน้า แขน แล้วก็ขาหรือว่าลำตัวนะครับเต้านมขนาดเล็กลง ส่วนตัวชมแล้วเนี่ยพอชมไปออกกำลังกายนะครับ ก็รู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยเล็กลง เพราะว่าไขมันที่หน้าอกเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นกล้ามเนื้อนะครับ อาจมีอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้น บางคนเนี่ยก็อาจจะมีการผมร่วงหรือว่าหัวล้านแบบเพศชายนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ หากมีการหยุดการใช้ฮอร์โมนนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบไม่ถาวรนะครับ หากเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะ reverse นะครับ คือก็จะส่งผลแบบตรงข้ามกันนะครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ หากสมมติผมเนี่ยเลิกใช้ฮอร์โมนใช่ไหมครับ การเปลี่ยนแปลงที่แบบไม่ถาวรของผมเนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะครับ อย่างเช่นขนในใบหน้าหนวดแขนขาเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ค่อยขึ้นมาดกนะครับ แล้วก็จะกลับมามีประจำเดือนนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆแบบฟีบลงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแบบถาวรของชมเนี่ยก็จะยังอยู่นะครับ อย่างเช่นเสียงชมที่แตกไปแล้วนะครับ ก็จะยังอยู่แบบนั้นไปเลยนะครับ เป็นตลอดชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าชมจะหยุดการเทคฮอร์โมนแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร คิดว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับ ข้อ เจ็ด เรามาดูความเสี่ยงแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะครับ หลังจากเราได้รับการเทคฮอร์โมนนะครับ โดยผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เลยนะครับ ที่จะพบได้บ่อยๆเลยเนี่ย ก็จะได้แก่หน้ามันนะครับ แล้วก็สิวขึ้น ส่วนผลข้างเคียงที่ต้องพึงระวังเลยนะครับ ก็จะได้แก่ภาวะเลือดข้นกว่าปกติ การเปลี่ยนแปลงของ liver enzyme นะครับ ที่จะสูงขึ้น ไขมันในเลือดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เอช ดี แอล เนี่ยลดลง เอช ดี แอล เนี่ยก็จะเป็นส่วนของไขมันดีนะครับทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดนะครับ แล้วก็โรคหัวใจ ดังนั้นแล้วเนี่ยแพทย์ก็เลยแนะนำไม่ให้เราเนี่ยสูบบุหรี่นะครับ เพราะว่ามันก็ส่งผลต่อระบบนี้โดยตรงเลยครับ แล้วก็ส่งผลถึงความดันโลหิตสูงนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ อันได้แก่คนอ้วนนะครับ หรือว่า พี ซี โอ เอส หรือว่ามีประวัติในครอบครัวนะครับ ดังนั้นหากผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกตินะครับ เช่นปวดศีรษะ หน้ามืดจะเป็นลม หรือว่าเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ย ก็ควรมาพบแพทย์ก่อนวันนัดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผู้ป่วยที่มีภาวะความผิดปกติทางจิตเวชนะครับ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดปกติเนี่ยมากขึ้น ส่วนความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะครับสำหรับการใช้ Testosterone เนี่ยในผู้ป่วย gender dysphoria นะครับสำหรับในทางการแพทย์ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีข้อมูลสนับสนุนเนี่ยไม่เพียงพอนะครับแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อ แปด นั่นเองสำหรับวันนัดนะครับแพทย์เนี่ยก็จะนัดเรามาเทคฮอร์โมนนะครับหรือว่ารับการฉีดยาเนี่ยทุกๆ สองถึงสี่ weeks นะครับหรือว่าทุกๆ สาม เดือน แล้วแต่ประเภทชนิดของฮอร์โมนในแต่ละรายนะครับและผู้ป่วยเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับทุกๆ สามถึงหก เดือนนะครับก็อย่างเช่นการตรวจเลือดนะครับเพื่อประเมินสุขภาพนะครับแล้วก็ดูระดับฮอร์โมน Testosterone ในร่างกายของเราในตอนนั้นนะครับว่าโดสที่เราใช้เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนโดสไหมอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคำแนะนำหลังการรักษานะครับแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะครับที่ควรรู้เกี่ยวกับการเทคฮอร์โมนเนี่ยก็มีทั้งหมด แปด ข้อนะครับก็จะเห็นได้ว่าการเทคฮอร์โมนนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับมันไม่ใช่แค่การเอ่อ มันไม่ใช่แค่การผ่าตัดนะครับ คือถ้าเทียบเนี่ยการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยก็มองไปเป็นเรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะว่าการเทคฮอร์โมนเนี่ยเราจะต้องผ่านการดูแลทางการแพทย์นะครับ จะต้องผ่านการฉีดยา จะต้องโดนเจาะเลือด จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้คนที่กำลังจะตัดสินใจเทคฮอร์โมนนะครับ ก็คิดกันให้ดีๆก่อนนะครับ คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ อย่ามองแค่ว่าเออมันเท่นะครับ หรือว่าเราอยากมีหนวด เราอยากเสียงทุ้ม เราแค่อยากมีขน เราอยากมีกล้ามนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เราจะ take ไปแค่เข็ม สอง เข็มแล้วเลิก หรือว่าเราพอใจในเท่านี้แล้วเราก็เลิก take มันไม่ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ concern มากๆนะครับ บางคนเนี่ยอยาก take ก็แค่เพราะว่าแบบอยากมีหนวด อยากมีเคราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนด้วยนะครับที่ take ไปแล้วเนี่ยจะมีหนวดมีเครานะครับ แล้วก็แค่อยากมีในบางส่วน คือให้มองนะครับว่าเราแบบ struggle จริงๆอ่ะแบบเราทุกข์ที่เราจะต้องมองตัวเองในกระจก แล้วก็มองว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้คิดดีๆอะครับ มองว่าการเทคฮอร์โมนเนี่ยเป็นการรักษานะครับ มันไม่ใช่เพื่อความเท่นะครับ เห็นได้ว่าทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมี process ต่างๆนะครับเพื่อมารองรับสำหรับคนที่เป็น gender dysphoria นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับที่วินิจฉัยเนี่ยว่าเราเนี่ยมั่นใจจริงๆ แล้วก็ make sure นะครับว่าเราเนี่ยต้องการจะข้ามเพศนะครับ เพราะว่าทุกๆ step ที่เราเดินไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากใครที่มั่นใจแล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะเทคฮอร์โมนนะครับก็อยากจะให้อยู่ในการดูแลของทางการแพทย์นะครับไม่ควรที่จะซื้อยาหรือว่าอะไรเนี่ยมากินเองนะครับเป็นอันตรายมากๆเลย แล้วก็หากมองว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามชมนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้ทาง Facebook นะครับ หรือว่า ไอ จี นะครับ ชื่อ Chom chatus นะครับ ชื่อเดียวกันเลย ก็สามารถไป search กันได้นะครับ เข้ามาพูดคุยให้คำแนะนำต่างๆ ได้นะครับ ใครที่มีประสบการณ์ในการที่จะเริ่มเข้ารับการเทคฮอร์โมนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมขอไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเป็นทางการนิดนึงนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะครับ ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็สวัสดีครับ ว้าว ก็สำหรับวันนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ โดยทางการแพทย์เนี่ยก็ โดยทางการแพทย์เนี่ยก็ โดยทางการแพทย์เนี่ยก็ได้ โดยทางการแพทย์เนี่ยก็ได้พูดถึงความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในผู้ป่วย <laughs> ความดันโลหิตสำหรับ เอ่อ พูดยังไงดีวะ อืมอืมอืม